พระองค์บอกว่า ตัมมยะตัมมโยเนี่ย โนตัมมโยติ อันเนี้ย พระองค์ไม่ให้ยึดถือตัวตน ในลักษณะใด ในลักษณะของการตรวจสอบตนเอง โดยพระองค์เนี่ยยกตัวพระองค์เลยว่าถ้าเธอไม่มีเจโตปริยญาณการกำหนดรู้วาระจิตของผู้อื่น แล้วต้องการตรวจสอบตถาคต ให้เธอตรวจสอบด้วยธรรมสองประการคือ ทางตาและทางหู ในสองอายตนะนี้ ให้ดูว่าตถาคตมีธรรมอันเศร้าหมองหรือไม่มีธรรมอันเจือกันหรือไม่ และมีธรรม ที่ผ่องแผ้วหรือไม่ และเมื่อเธอสังเกตเธอจะรู้ว่าธรรมที่เศร้าหมองนั้นไม่มีในตถาคตทั้งสองอายตนะ ธรรมที่เจือกันทั้งสองอายตนะไม่มีในตถาคต แต่เธอจะเห็นธรรมอันผ่องแผ้ว ที่มีในตถาคตทั้งสองอายตนะ และพระองค์ใช้ตัวนี้ เป็นที่โคจรไปพระองค์เที่ยวไป อย่างผู้เป็นโนตัมมโยติ เป็นผู้ไม่ยึดถือซึ่งตัวตนไปแบบอนัตตา ตัวไม่มีมีตัวก็จริง ดังนั้นเวลาถ้าเรานึกถึงพระสูตรได้มีคนมาถามพระเจ้าว่าท่านเป็นมนุษย์หรือไม่ใช่ท่านเป็นเทวดาหรือไม่ใช่ท่านเป็นยักษ์หรือไม่ใช่ท่านเป็นนาคหรือไม่ใช่แล้วตกลงท่านเป็นอะไรให้จำไว้ว่าเราเป็นพุทธะเป็นผู้รู้ นี่ก็คือ ประโยชน์นะที่เราจะได้